จั่งใดหัวใจลอย ฟังเพลงจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง Tawanchay in Norway รายงานโตจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้เตรียมพร้อมจ้ะ มื้อนี้สิเดินขึ้นเขา สิเดินขึ้นเขาไปทางลูกหั้นจ้า นั่นเลย แต่ว่าก็บ่ถึงพุ้นดอก ถึงพุ้นหนูดับแนว ไปถึงพุ้น มื้อก่อนนี่ได้อันพักฟื้นเลย ปวดเข่า ปวดขา ปวดคิง ปวดไปหมดเลย มื้อนี้ก็ยังปวดอยู่จ้ะพี่น้อง ปวดเข่า เฮามีหน้าที่ย่าง เฮาก็ย่างไว้พี่น้อง จ้ะ ไปทางเดิม ไปย่างแล้ว แล้วก็กลับคืนมาเนาะพี่น้อง กลับคืนมาก็มากินตั๊วเนาะบาดนี้ เดี๋ยวเจอกันในป่าจ้า มื้อนี้เข้าป่าจ้า มื้อนี้ พกอิหยังก่อนล่ะ แนวป้องกันตัวมานำนิดหน่อยจ้ะมื้อนี้ อันใหญ่กว่าคลิปที่แล้วอยู่จ้า เพราะว่ามื้อนี้สิไปตัดอันง่าไม้ ไปตัดง่าไม้อันมาเฮ็ดขานี่เนาะจ้ะ ขากล้อง <laughs> บ่มีขากล้องจ้ะพี่น้อง อุ๊ย ตาย ได้แล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดขากล้อง เฮาสิไปทางนี้ในนี่จ้ะ บ่มีไม้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เฮาก็สิไปในนี้เลย เบิ่งอันนี้หนู ไม้หนูตัดเมื่อกี้จ้ะ นี่ เฮาจะเข้าไปในนี้เนาะ เริ่มมีเสียงนก ไปจ้าพี่น้อง ไปกัน ป่าทางนั้น ถ้ามีอันนี้จ้าเนี่ย อันที่เป็นห้อยๆ นี่นะ แสดงว่าผืนป่าน่ะ มันอุดมสมบูรณ์นะจ้ะ อันนี้เขาเจ้าเว้ามาว่า ก็สิแม่นความเขาเจ้าละติ ฝรั่งเขาเว้ามา เฮาก็เว้านำฝรั่งหั่นล่ะ จ้ะ อันนี้ดังไฟนี่แบบฟุบเลยพี่น้อง อันนี้มันเป็นหิมะแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำแข็ง มันเป็นแข็งแล้ว แต่ว่าหากว่าทันได้ลื่นปานใด เฮาก็บ่ต้องไป เข้ามาย่างขี้ดินไป อุ้ย คน ขย้านหมาเตะตัวเขา Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Yeah. <laughs> กิ๊กกิ้ว กิ๊กกิ้ว โอ้ Hei, hei. But what's name? Huh?
Huh?
What's name? A dog.
What's him? What's the type?
Name.
Oh, name. Ena.
Ena?
Ena and Chico.
Chico.
Yeah.
Oh, okay.
<laughs>
Enjoy. Yeah, you too. Nice to meet you. Yeah. อีหยังบุ ฟังบ่รู้เรื่อง ขึ้นมาได้จักหน่อยพี่น้อง เฮ้ย นั่งพักจักบาดก่อนเถาะ สภาพจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ถ้าหนูบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่เห็น สภาพค่ะ สภาพเด้ เฮ้ย มีแฮงคิงเด้ นั่งพักอีกแล้วพี่น้อง จักสิไปทางใดพี่น้อง มื้อใดก็ได้ เฮ็ดจั่งใดเฮาจะขึ้นไปฮอดอันยอดนั่นน่ะพี่น้อง จั่งใดเฮาจะขึ้นไปฮอดยอดนี่ล่ะพี่น้อง ยอดนี่จ้า นี่ นี่ หม่องนี้ หม่องนี้ นี่ ยอดนี่จ้านี่ บ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ท้อล่ะ ได้ส่ำใด ให้สายแน่นเบิ่งจั่งตา สองเฮาใส่กันแน่เด้อ นี่เฮาได้พบเจอ จากจอไปไส เฮาต้องร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์จ้ะพี่น้อง กันไปตลอดชีวิต เฮ้ย เมื่อยเด้อย่างนั่นน้ำแข็ง กันไปตลอดชีวิตเด้อ คลิปนี้ก็สิ ว่ามันคลิปนี้จ้ะ ทุกคลิปก็บ่ค่อยมีสาระปานใดพี่น้อง เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศเขานะ โอ้ย ย่างหิมะก็ได้วะ เฮ้ย นี่อะ ไหน ไหน เมื่อยก็เซาเมื่อย เฮ้ย จั่งใดหัวใจลอย ฟังเพลงจ้ะพี่น้อง พี่ไหม ฟังเพลงพี่ไหมขึ้นเขา น้ำตก น้ำตกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็ง มารอบที่แล้วเนี่ย นั่งอยู่โขดหิน กินน้ำจักบาดก่อน เนี่ย หนูมักน้ำบ้านเขาเนี่ย ที่แบบว่ามันมีจั่งซี้นะแหมพี่น้อง มันบ่แบบว่า บ่ว่าแบบว่าเฮาเปิดออกแล้วมันออกเลยจั่งซี้นะ มันสิอยู่จั่งซี้ทุกขวด ดีดี อันนี้คือสิ่งที่รู้มา <laughs> กินหลายบ่ได้จ้ะ บรรยากาศวานไปหา มาไปหาเห็ดอยู่นำมันโคกบ้านเฮาจ้ะ โคกภูเขาเนาะ จ้ะ โอ้ยตาย ของ จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ แบตก็สิหมด สู้ๆ นี่อีกนิดเดียวจ้ะ อีกโลครึ่ง โลครึ่งขึ้นเขานี่ก็ถือว่าสุดยอดเด้พี่น้อง ในความเมื่อย แต่ได้เหงื่อของแท้ เฮามาผู้เดียว เฮาสิพักตอนใดก็ได้ไงพี่น้อง <sighs> มื้อหน้าเฮาขึ้นไปพุ้นบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ย พุ้น ทางเส้นพุ้นกะ อัน อิหยังก็ล่ะ เริ่มละลายแล้วตัวนั้น จ้ะ จ้า หนทางขึ้นไปพุ้น นั่นจ้ะ ป่าที่เฮา นี่จ้ะ ป่าที่เฮา โอ้ ป่าที่หนูพาไปที่ว่าเป็นน้ำตกทางในเขาน่ะจ้ะ น้ำตกข้างบน เป็นน้ำแข็งหมดพี่น้อง กินได้จ้ะนี่ กินได้เลย แต่เราไม่กินจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ ไปจ้ะ เป็นน้ำแข็งหมด งามเลย เฮาจะขึ้นไปเทิงพุ้นจ้ะ ขึ้นไปเทิงพุ้น ต้นปวดร้าว มันทางซ้าย ออนซอนแต่ต้นนี่แหละพี่น้อง เอ้า มันแห้งบ่ มันกรอบแล้วจ้ะ ถึงแล้วจ้า ที่เดิมของเฮา แต่ว่า หิมะละลายหลายกว่าเก่าจ้ะ แดดฮ้อน อันนี้เป็นเหวจ้ะพี่น้อง เฮาก็มายืนอยู่หม่องนี้พอดีนี่ ต้องมองอยู่นี่ เฮ็ดโรตีไปกินนำจ้าพี่น้อง เบิ่งมันจะเป็นแนวใด เฮ็ดโรตีมากินจ้ะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ หนูสิกลับลงไปละ อยู่เทิงนี่หนาว เทิงหนาวเทิงลมพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามคลิป Tawanchay in Norway นะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาเล่นนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย